นี่นะครับก็จะเป็นตัวสไปเดอร์แมนนะครับเป็นสไปเดอร์แมนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสไปเดอร์แมนเนี้ยมันมี item อะไรกันบ้างนะครับเป็น skill อะไรกันบ้างที่มันให้กันมานะครับเป็น skill แบบไหน โอเค skill นะคุณสมบัตินะครับผมอันนี้คุณสมบัติติดตัวนะครับผม ก็สไปเดอร์แมนนะครับสามารถรับรู้นะครับได้ถึงตำแหน่งของฮีโร่ศัตรู โดยรอบ เว้ย ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เราไม่ดูนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ แล้วก็ skill แรกนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ skill นี้นะครับ ก็จะเป็นการปล่อยใยนะครับเป็นการปล่อยใยเพื่อให้ศัตรูเนี่ย ขึ้นที่ช้านะครับ ตรงนี้นะฮะกดใช้เพื่อสไปเดอร์แมนนะปล่อยนะฮะเป็นกระสุนแมงมุมไปยังทิศทางที่กำหนดนะฮะ ทิศทางที่กำหนด เนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็น skill ติดตัวนะครับติดตัวเนี่ยเมื่อกระสุนโจมตีโดนฮีโร่ศัตรูจะสร้าง สัญลักษณ์นะครับเมื่อสัญลักษณ์เต็ม จะสร้าง damage และทำให้ stun นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเวลาเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแล้ว ตัวนี้นะครับเป็นอะไรเอ่ยสไปเดอร์แมนนะครับ skill นี้นะครับสไปเดอร์แมนใช้แมงมุมบิน จะเพิ่ม speed นะครับเพิ่ม speed นะครับหลังจากสไปเดอร์แมนใช้แมงมุมบินนะครับการโจมตีทั่วไปครั้งต่อไปนะครับจะดึงตัวเองไปยังเป้าหมายและสร้างสัญลักษณ์แก่เป้าหมาย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเวลากดเนี่ยฮะแล้วมันก็จะยิงใหญ่ขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วเราก็สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วนะฮะโดยการกระโดดนะเหมือนอย่างสไปเดอร์แมนที่กระโดดตึกนะครับ ฟิวฟิวอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วนะครับ skill นี้พิเศษอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเราใช้ตัว skill นี้นะครับแล้วกด ต่อสู้ถ้าอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับศัตรูนะครับมันก็จะยิงใยนะครับไป กับศัตรูเลยนะฮะไปที่ศัตรูเลยนะครับแล้วถ้าหากเราใช้ skill นี้นะครับแล้วคู่กันกับ skill แรกนะครับ มันก็จะยิงใย วงกว้าง วงกว้างแล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นนะฮะวิ่งช้าเคลื่อนที่ได้ช้าและใน skill สุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงสไปเดอร์แมนใช้ใยแมงมุมดึงตนเองนะครับไปหาฮีโร่ที่ stun อยู่ในรัศมีพร้อมสร้าง damage และกระแทก โอเคนะครับ ผมเข้าใจนะฮะก็คือว่าถ้าเวลาที่มีศัตรูที่ stun อยู่ในตอนนั้นบริเวณในรอบนั้นน่ะถ้าเราไปใกล้ๆหรือกระโดดไปนะฮะมันก็จะทำสร้างแรง damage ให้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง เอาละเดี๋ยว เราอย่าสันยายอะไรมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู ว่ามีสีเสื้ออะไรบ้างนะครับมีตัวละครแบบนี้อันนี้เป็น ดึกดำบรรพ์เลยนะครับมาแรกๆเลยนะครับเรารู้จักสไปเดอร์แมนเพราะเสื้อแบบนี้นะครับ เสื้อต่อไปนะครับ บิ๊กไทนะครับ มาแบบชุดดำแถบเขียวเลยนะครับตาเขียวด้วยโอ้โห มา ตอนสุดท้ายนะครับโอ้โหอันนี้แบบด้านหลังนี้มีใยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมอันนี้แปลงร่างนะฮะดัดแปลงนะฮะ ดัดแปลงมาอย่างโอ้โหเต็มรูปแบบเลยนะครับ โอเคเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า
Double KO.
ไปครับลุยต่อ
Victory streak.
ทดสอบการเล่นนะครับ
Shut down.
ไม่เน้นคิวนะครับ <laughs> ตาย บ่อยอย่าว่ากันนะครับ
An allied hero has been defeated.
Spidey sense is tingling. Be careful.
ถ้าโจมตีระยะใกล้นี่ถือว่ารุนแรงเหมือนกันนะครับ
An enemy hero has been defeated.
เตะก้านคอไปเลย ไป
An allied hero has been defeated.
Remember, we're the good guys.
เพื่อ นี่ฮะถ้าเรากดย้ำๆนะครับถ้าเรากดย้ำๆเนี่ย skill ที่2นะครับถ้าเรากดย้ำๆมันก็จะยังไงฮะ มันก็จะต่อเนื่องไปเลยนะครับ ถ้าเรากดย้ำๆ อ่ะนะครับได้2ครั้งใช่ไหมฮะ
An allied turret has
เดี๋ยว
We've got each
been
ลองดูนะครับ
other's backs.
destroyed.
We're good.
อ่ะ อยู่อย่างงี้นะครับ อยู่อย่างงี้หันหน้าไปกด นะครับถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็ต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ไปกันคอไปเลย ซัด ไป
You ready to tangle with Spider-Man?
An enemy turret has been destroyed.
เตะ
An enemy hero has been defeated.
เตะก้านคอ ไป
Oh, now things are really happening.
Victory streak.
ไปครับ ซัดอย่างเดียวซัดอย่างเดียวแตก เฟ
This is where I make my mark.
An enemy turret has been destroyed.
เตะก้านคอ
Rampage!
นี่ นี
Shut down.
่ นี่ นี่โอเคนะครับเดี๋ยวเราลอง ดูไป
An enemy hero has been defeated.
เลนกลางนะครับ ไปเลย
Spidey sense is tingling. Be careful.
นี่ไง โอ้โห โอ้มันตามมาได้ไงวะ
You've been defeated.
ตามมาอย่างเร็วอะ
An enemy hero has been defeated.
ทีนี้เดี๋ยวเราลองใช้ skill ที่2นะครับ พร้อมกับ skill 1นะครับ คู่กันนะครับ โอเคนะครับ มาลักษณะนี้นะครับไปครับยิงกดเด้งตัวที่1
An enemy hero has been defeated.
ครับ
Remember, we're the good guys.
อุ้ย stun วัว stun
An ally hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
อู้
You've been defeated. An ally hero has been defeated.
เอาละครับผมก็เดี๋ยวจะลองนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ skill ที่2คู่กับ skill ที่1นะครับ ต่อย นะ
We've got each other's backs.
skill ที่ 2โหนมาเห็นไหม
We're good.
แล้วกด skill ที่2นะครับแล้วก็ตามด้วย skill ที่1แล้วใช้ skill ที่2เนี่ยหนีนะครับ
An enemy hero has been defeated.
You ready to tangle with Spider-Man?
An ally hero has been defeated.
Whoa, now...
แรงมากโอ้โห
Victory streak. An ally hero has been defeated.
Shut down. Double KO.
This is where I make my mark.
Victory streak.
Spidey sense is tingling, be careful.
เอาดิ ไง
An enemy hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
Remember, we're the good guys.
An enemy hero has been defeated. An enemy turret has been destroyed.
We've got each other's backs. We're good.
เฮ้ยโอ้โห
You ready to tangle with Spider-Man?
Victory streak.
นี่ เรานี่ก็ช่วยเพื่อนก็ได้นะครับ
Rampage.
คอยทำให้เพื่อนสตั
Shut down.
นไปอย่างงี้เห็นไหมเราช่วยเพื่อนได้นะครับ
Victory streak.
เราช่วยเพื่อนได้เราไม่
Whoa, now things are really happening.
ต้องแบบไปโยกไป
An allied turret has been destroyed.
จ้า เอาบ่ เออได้ไปปิด
This is where I make my mark.
An enemy turret has been destroyed. An allied turret has been destroyed.
Spidey sense is tingling, be careful.
มาแล้วครับ
Remember, we're the good guys. We've got each other's backs. We're good.
นี่หลบหนีได้ สบายมากนะครับ
Rampage. Shut down.
เป็นอะไรที่หลบหนีได้ง่ายๆมากเลย เราไม่ เน้นคิวนะครับ
An enemy hero has been defeated.
You ready to tangle with Spider-Man?
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
Amazing! Incredible!
เอ๊ะนะครับระหว่างที่เรา ช่วยเพื่อนเราก็สามารถ เข้าไปช่วยทำให้
Oh, now things are really happening.
เป็นทำ damage ได้นะครับสบาย เนี่ยเราก็หนีออกมาอย่างเงี้ยครับได้เลยสบายๆนะครับ คือเราจะไปทิศทางไหนนะครับให้เรากด แล้วก็เลื่อนไปเลยเห็นไหมมันก็ไปตามที่เรา ต้องการได้ เลย
This is where I make my mark.
นะครับ เราจะไปทิศทางไหนก็ได้นะครับสบายใจเราเลย <laughs> ง่ายๆนะครับ ไป ต่อเราไปช่วยเพื่อนนะครับ เราไม่เน้นคิวนะครับ ต่อไปเลย
Spidey sense is tingling. Be careful.
เนี่ยเรามาก็ แค่นี้พอ เดี๋ยวรอ ยิงไปพวก
An allied turret is under attack.
Remember, we're the good guys.
หนีไปดิครับหนีดิ ครับ
An enemy hero has been defeated.
เลือดเหลือแค่นี้เองนะครับ
Nice assist.
ไป
Double KO.
ยังไงยังไง
Night, night!
เฮ้ย โอ้ทันอยู่ทันอยู่โอ้โหนี่ ไปวิ่งเร็วครับ
Legendary! Victory streak.
เราช่วยเพื่อนนะครับรอดตายนะครับ
An enemy turret has been destroyed.
รอดตายนี่ครับ เราไปกวนใจพวกมันนะครับ นี่
An enemy turret has been destroyed.
ไป
We've got each other's backs. We're good.
แต่ skill ที่3ผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดช่วงไหนนะครับ คือบางทีก็เห็นเปิดนะครับ แต่ว่าบางทีก็ไม่เห็นเปิด ผมก็งงๆ ว่าต้องใช้ในช่วงไหนได้นะครับ แต่เวลาที่ใช้กระโดดนะครับ เราจะเห็นนะครับว่ามีศัตรูอยู่ตรงไหนมั่ง
I'm gonna swing back to base.
ไป
An enemy turret has been destroyed. An ally hero has been defeated.
เอาดิ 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 เออ เอา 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 เอาดิ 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 เออ
Rampage!
อ๋อ รู้แล้วครับผม ถ้าหากว่าในช่วงที่ stun อยู่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเห็นศัตรู stun อยู่นะฮะตัวนี้มันสามารถทำ
An allied turret has been destroyed.
damage ได้นะครับ
An allied hero has been defeated. An allied turret is under attack.
เอาดิ เอาดิ มา
An enemy turret has been destroyed.
เอาดิ
I need help. An allied turret is under attack.
ไปจบเกมครับ
An allied turret is under attack.
โถ ไง เอาเด้